Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้เผยพระวจนะหรือหมอดู เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบสอง เมื่อผู้เผยพระวจนะกล่าวคำในพระนามของพระยาเวห์ ถ้าไม่เป็นจริงตามถ้อยคำนั้นและสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ถ้อยคำนั้นไม่ได้เป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัส ผู้เผยพระวจนะนั้นบังอาจกล่าวเอง อย่าเกรงกลัวเขาเลย หมอดูจะมาคู่หมอเดา ถ้าเดาถูกก็บอกว่าหมอแม่น หมอเก่ง หมอทิพย์ ถ้าเดาผิดก็บอกว่าไม่แม่น ไม่เก่ง โลกทัศน์เรื่องหมอดูหมอเดา ก็ยังอยู่ในความคิดของคริสเตียน เพราะเราคิดว่าผู้เผยพระวจนะคือผู้ที่บอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ต่างจากหมอดู แท้จริงแล้ว ผู้เผยพระวจนะทุกคนในพระคัมภีร์ เป็นคนที่พระเจ้าแต่งตั้ง และแจ้งถ้อยคำที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาก็เพียงแต่พูดตามที่พระเจ้าสำแดงเท่านั้น ไม่พูดเกินและไม่พูดน้อยกว่านั้น แต่ก็มีผู้ที่อวดอ้างตัวเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเกิดขึ้น พระเจ้าจึงเตือนชนชาติของพระองค์ ให้แยกแยะผู้เผยพระวจนะที่มาจากพระเจ้า กับผู้ที่ยกตัวเอง หากถ้อยคำที่เขาเผยพระวจนะไม่เป็นจริง ไม่เกิดขึ้น แสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้าใช้ เขาเผยด้วยตัวเขาเอง พระเจ้าตรัสว่าอย่าเชื่อ และอย่าเกรงกลัวเขาเลย ทุกวันนี้ คริสเตียนก็ชอบฟังคำเผยพระวจนะ เหมือนที่เคยชอบถามหมอดู เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการเผยพระวจนะในปัจจุบันนี้ เพราะไม่มีใครเป็นผู้เผยพระวจนะตามแบบพระคัมภีร์อีกแล้ว มีแต่ของประทานเผยพระวจนะที่จะต้องเผยเรื่องความจริงของพระเจ้า เพื่อหนุนใจผู้เชื่อ และคริสตจักรในเรื่องความเชื่อ ความอดทนและการรับใช้ ไม่ใช่เผยเรื่องส่วนตัวว่าจะแต่งงานกับใคร จะทำธุรกิจอะไร จะย้ายบ้านไปที่ไหน เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าจะเผยแก่คนเหล่านั้นเลย และเขาเผยไม่ถูกต้อง และไม่เกิดขึ้นแม้เรื่องหนึ่ง ให้รู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะจากพระเจ้า และเขาไม่มีของประทานของการเผยพระวจนะ อย่าเกรงกลัวเขาเลย แต่จงแสวงหาการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระคัมภีร์มากกว่า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ